โอ้พี่น้องเอ้ย วันนี้ออกงานอีกแล้วครับ เจ้าแปดน็อตของเรานะครับ ก่อนอื่นก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องบอเบียดัมซิ่งนะครับ อู้ โอ้ทางเป็นตะโลมนะวะพี่น้อง อยู่ในป่าในเขาเลยครับนี่ ลูกค้าสั่งครับจักสิวางไหนเนาะ เจ้ากล้าสั่งข่อยก็กล้ามากกันล่ะ
แบบได้อีกนี่
อันตรายนะทางดูทางแคบครับแล้วมันเป็นทางแบบเป็นเป็นเนินดินทรายนี่ด้วยครับเพราะว่า ผมกลัวอย่างเดียวคือกลัวดินมันทรุดอ่ะ อย่าดินมันทรุดไหม ครับ
เอากลับมาไปทัวร์ไปถีบเนาะพ่อ
ห่วยว่าแต่เจ้าสั่งอ่ะ เจ้าสั่งข่อยก็เสิร์ฟอ่ะ
เออ
เฮ็ดจังได๋เนาะเบิ่งว่าทางแหมเบิ่ง เอารถพ่วงเฮาแล้วเฮาสิกลับได้บ่เนี่ย
เอาก็จะบ่ไปหนาเรื่อยๆสิ
โอ้ไปหนาจังได๋ไปหนากับประเทศเขมร
พาประเทศไปหมดเท่า
กัมพูชาเนาะ
บ่อยากได้เมียเขมร
นะ
บ่อยากได้เมียเขมรตี้
โอ เมียต่างประเทศเนาะบ่คือเนาะ บ่อยากได้ดอกซ้ำนี่ก็บ่มีเงินเลี้ยงแล้ว
เออกับหมู่บ้านเห็นวางแผนสิขาเมีย
เออบ่ว่าแล้วเบิ่งเบิ่งทางว่ะพี่น้อง
บาด
มันแคบแห้งเนี่ยทั้งนานี่เป็นทางน้ำไหลผ่านอีกบ่ได้นี่
อีพ่อ เขาคือว่าสื่อที่ อยู่ไกลแท้ล่ะ คุณน่ะลงเนิน
เขาอาจ มักธรรมชาติเนาะ
คุณน่ะลงเนินไปคุณน่ะ แหม
เบิ่งน้ำอะเต็มทางเลยมัน่ ไปเดี๋ยวบ่นี่ ย่านจมแล้ววะ เบิ่งว่า เอฟ ซี
เอ้ย ลงอยู่บ่ได้เด้อบ่แม่นรถมอไซค์
โอ้ตายเลย ไปได้บ่เอาเจ้าว่าเอา นี่ แค่รอยเอ่อ เอิ้นว่าห้อยอั่นห้อยคนไปหน้าเนาะห้อยคนมาเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังกับเบิ่งมันก็ ให้รถพ่วงเข้ามาเนาะ นี่แหละผมถามว่า หน้างานเป็นยังไงบ้างหน้างานเข้าได้ไหมเขาก็ว่าเขาได้เนาะพี่น้องเนาะ
มันก็เขาได้อยู่แต่มันสิออกได้บ่
เออ ผมบอกว่าให้ผมมาเบิ่งหน้างานกันบอกเอ้ยมาได้มาได้เอ้าได้ก็ได้ปะ เบิ่งว่ะ โอ้ยมันใช่บ่หนังหนังสือนี่
โอ้โห โอ้
โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ
โอ้ยุบยุบครับ
้ยเนาะ
โอ้ ตายเลยทาง ดีนะ รถเฮามันแห้งอ่ะ
เงินน่ะ
คันบ่มีเกียร์พิเศษนะบ่โอ้ยมาบ่ได้ดอก
<laughs> อย่าพิเศษแบบไหนวะ
เออเกียร์หนึ่งมันขึ้นกกใหม่ได้บ่เนาะคันนี้
แม่ ข้างไหม
ทางแล้วนี่ข้างหน้านี่มีแต่ทรายทั้งนั้นเลยเป็นบ่อทรายทั้งนั้นเลย
ไม่ไปสองคนใส่กับบาทที่เฮา
ยังว่าอยู่นี่
เอาให้มันคุ้มไหม
เอามันคุ้มเนาะ นักไปนักกลับ
โอ้
โอ้
เป็นหยังเขาคือบ่เกตให้มันเรียบว่ะ
ท่อระบายน้ำเนี่ย
โอ้เป็นท่อ
โอ้ จะยังเป็นยังดอกเหยียบอย่างเดียวห้อง คันเร่งนี่กดลงไป
เออหนาน้ำไหล
มันเป็นภูเขาเนาะในทั้งนากะประเทศเขมรแล้วครับ เอฟ ซี ทั้งนานี่ อันตรายมากเลยเนี่ยดินแบบนี้เนี่ย
แล้วคันแม่นเฮาติดผู้ใดเข้าสีมาเฮาขึ้นล่ะ
มันมีแมคโครคันหนึ่งเขาอยู่ข้างในเขามาเคลียร์ลิงพอดีเลยเนี่ยถ้าไม่มีแมคโครข้างในผมไม่กล้าเข้านะครับนี่ พอดีว่าเจ้าของที่เขาจ้างแมคโครมาเคลียร์พื้นที่นะครับเขาจะทำบ้านทำอะไรก็เลยเราก็เลยว่า ถ้าเกิดมีอะไรอย่างน้อยก็มีแมคโครอ่ะเนาะ เอฟ ซี เนาะ อันว่ามีแมคโครนี่สวยเลยครับ
ฟ้าเราแล้ว
เหมือนเหมือนวิ่งในภูเขาอ่ะดูอ่ะมันเป็นแบบ
หาฟ้าเรา
ป่า เนี่ยแล้วก็เห็นไหมน้ำซับเลยครับนี่เป็นดินทรายแบบทรายสมองอ่ะ แล้วตรงโอ้มันสิเทได้บ่นะแบบนี้
แล้วมันมีวีแววว่าสิฮอดเลย
ข้างหน้านี่ก็ฮอดแล้วเนี่ยโอ้
โอ้เขามาซื้อสวนปาล์มเหรอ
แมนเรามาสู่สวนปาล์มเลย โอ้ยไปเดี๋ยวบ่เฮา นี่ โอ้ยเบิ่งบางเท่ครับพี่น้อง มันสิเท่ได้บ่นี่มันมีหกล้อคันหนึ่งนะครับวิ่งเขาวิ่งเอาทรายมาลงนะเมื่อเช้านะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เอ่อปอยแปดนะครับ <laughs> นี่ครับเท่ตรงนี้พี่น้องเอ้ย นี่ มันสิได้เขาได้บ่นี่เพิ่นว่าให้เขาไปเทข้างในเบิ่งทางให้เขาเข้าไปไหมไปได้บ่ บ่ได้ดอกนี่ ครับเอ้าเดี๋ยวรอเจรจาก่อนครับ ว่าจะเทตรงไหนครับ
มาค่ะ เดี๋ยวเสี่ยเบียร์จะไปเทแล้ว มันใช่หรือเปล่าเสี่ยเบียร์ มันจะเข้าได้ไหมอ่ะ อ่ะ ลงมา ยังไง เปลี่ยนใจ ลงมาส่องดูทางนะคะ มันแคบ มันมีรถหกล้อจอดอยู่ข้างๆกันด้วย ว้าวุ่นอีกแล้วเสี่ยเบียร์ เอาไว้ในเด้อเสานั่นน่ะ เสาหัวน้อยๆนั่นเอาไว้ในเด้อ โอ้โห อืม มันเป็นดินทรายน่ะ <laughs> เออ ดินมันยุบลง ว้าวุ่นอีกแล้ว เอฟ ซี <laughs>
อันนี้ดันได้ปะ แล้วครับ
โอ้ย <laughs> เอายังไงดี
ไปตรงไหน ไอ้แม็กตู้ทำมาซอยวะ ติดต้องดำนี่เลยเนาะ ทำทางกับแม็กตู้เอาด้วยออกตัว
<laughs>
ไม่เป็นไร
ตาแกบอกเอา แมคโครมาโกยออกก็ได้นะ ถ้าดำตรงนี้ มันติดเนาะ ดินมันยุบ
ทำไม่ได้เลยใช่ไหม
เสี่ยเบียร์แกก็บอกอยู่
ทำแม่ง
จอบปะครับพี่จอบปะ
ดำเลยนะคะ
อ้าว คาทาง
แล้วรถคันนั้นจะลงไปได้ยังไงทีนี้
เอาอีกแล้วคุณเบียร์
ดินทรายซะด้วย
<laughs> งานหมูเพิ่นว่า
งานหมู
โอ้โห มันก็เป็นดินทรายเนาะ มันก็ดูสิ
ดินทรายเหรอ
งานนี้บ่ขอหยังหลายดอก ขอเพลาขาด อย่าขาดอีกเด้อเพลาข้าง บ่ชนะสิซื้อเปลี่ยนแล้วเดะนี่ ว้าวุ่นอีกแล้ว แล้วรถไอ้คันส่งของเขาจะออกไงเนี่ย
เอาไปผูกมาอยากออกละ
อ๋อ แมคโครมาตักออก <laughs> ไอเราก็บอกแล้ว ดูสิ ดินมันแตกมันยุบอ่ะ มันรถหนักเนาะ เอาอะไรรองนี่
งาปั๊ม
ก็จะแข่งหล่อเขาบ่ละจาน
ยางหัวเนาะ
อู้ ฮะ
ยางหัวเนาะมีแต่น้ำเลยปะ
ยางหัวอีกล่ะ เออ เอาเฮ็ดหยังก็ได้ <laughs> เจ้าขึ้นยังไงนี่เสี่ยเบียร์นี่ จับโกยเรียบร้อยแล้วนะคะ รอดูนะคะว่าเสี่ยเบียร์จะเอาขึ้นยังไง เบิ่งแน่พี่น้องไปหาเอาหยังมาห้องหล่อ โอ้ย ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ